สมาคมการค้าสตาร์ทอัพไทยหรือ Thai Startup ร่วมกับเครือข่ายพันธมิตรเปิดตัวโครงการสารานุกรมธุรกิจสตาร์ทอัพ Thai Startup Directory โดยมีความมุ่งมั่นที่จะผลักดันและพัฒนา Startup Ecosystem ของสตาร์ทอัพไทยให้แข็งแกร่ง เพื่อสร้างคอมมูนิตี้และคอนเนคชันระหว่างธุรกิจสตาร์ทอัพด้วยกัน รวมไปถึงการสร้างคอนเนคชันในการต่อยอดธุรกิจกับอุตสาหกรรมต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทาย และการแข่งขันที่รุนแรงขึ้น สอดรับกับวิสัยทัศน์ของสมาคม Pioneer of the New Economy
ครับผมก็จริงๆวันนี้ฮะเรามาแถลงข่าวในการเปิดตัว Thai Startup Directory ครับ Thai Startup Directory เนี่ยเป็นฐานข้อมูลที่รวมบริษัทสตาร์ทอัพไว้ด้วยกัน ความสำคัญมันอยู่ที่ตรงไหนใช่ไหมครับ มันอยู่ที่ว่าเราไม่เคยตอบได้ครับว่าวันนี้ประเทศเรามีสตาร์ทเท่าไหร่ วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราจะรวม คนที่ทำสตาร์ทอัพเนี่ยมาไว้ฐานข้อมูลที่จะ public ให้คนได้รู้ว่าจริงๆแล้วมีสตาร์ทประมาณเท่าไหร่ อันนี้ประเด็นที่ 1 ประเด็นที่2ครับที่สำคัญก็คือว่าเวลาเรารวมข้อมูลแล้วเนี่ยเรามีข้อมูลแล้วเนี่ยข้อมูลจะอัปเดตได้ยังไง มันต้องมีประโยชน์ครับ วันนี้ก็เลยเชิญหน่วยงานภาครัฐ 4 หน่วยงานแรกเข้ามาขับเคลื่อน เพื่อจะให้ฐานข้อมูลเนี้ยนำไป utilize หรือนำไปใช้ต่อในอนาคตและให้เกิดประโยชน์ และที่สำคัญวันนี้มีหลายประเด็นที่หน่วยงานภาครัฐทั้ง 4 หน่วยงานเนี่ยเข้ามาพูดแล้วก็ให้ความสำคัญมากๆ จริงๆวันนี้ผมได้นั่งฟังหลายประเด็นมากแล้วทางโฆษกน่าจะมีประเด็นสำคัญที่จับประเด็นได้จากหน่วยงานรัฐมาเสริมด้วยพี่โค้ชมีอะไรเสริมไหมพี่
ครับก็ ผมชอบไอเดียที่ทางผู้บริหารจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแกได้แชร์บนเวทีนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยเราเปิดจะจดบริษัทใหม่วันนี้เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้รับจดหมายทางไปรษณีย์มาที่บ้านเต็มเลยนะฮะพวกบริการเปิด ดูแลเรื่องบัญชีเรื่องกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับ ข้อกฎหมายต่างๆเงี้ยนะครับแต่ว่าสมัยนี้เนี่ย ทุกๆวันเนี่ยเรามีบริษัทเปิดใหม่เนี่ย400-500 บริษัทนะครับ ทำไมเราไม่ให้บริษัทเปิดใหม่เหล่านี้เนี่ยเข้าถึงบริการดีๆนะฮะดิจิทัลเนี่ยจากทางสตาร์ทอัพแล้วก็ SME ไทย นะครับซึ่งมีอยู่มากมายเลยนะครับคือฐานข้อมูลที่ประเทศไทยเรามีเนี่ยอยู่ในกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยมีตั้ง 900,000 นิติบุคคลนะครับถ้าเกิดเราสามารถที่จะ matching สตาร์ทอัพ SME เข้ากับฐานข้อมูลบริษัทนิติบุคคลไทยได้เนี่ยอันนี้มันเป็น quick win นะครับที่สามารถที่จะต่อยอดจากเรื่องสารานุกรมของสตาร์ทอัพในวันนี้ได้ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างฮะที่วันนี้ทาง DBD ครับอยากขับเคลื่อนนำฐานข้อมูลมารวมกัน แล้วก็ผลักดันใช้งานร่วมกันครับผมแล้วก็ช่วย SME ไทยแล้วก็สตาร์ทไทยด้วยครับอยากเห็นอะไรในโครงการนี้ใช่ไหมครับเราตั้งเป้าครับว่าจริงๆที่ผ่านมาเราเคยเปิดตัวเนี้ยไปตอนกลางปีที่แล้วฮะแต่ไม่มี use case ในการนำไปใช้ หรือไม่มีแนวทางว่าใช้ยังไง ซึ่งวันนี้พอเปิดไปแล้วเนี่ยเราตั้งเป้าว่าจาก100กว่าบริษัทที่อยู่เนี้ยเราอยากให้ขึ้นไปถึง300และขึ้นไปแตะหลักพันในอนาคตให้ได้นะครับ อันนี้ก็ PR ไปถึงนะฮะคนที่ทำสตาร์ทอัพนะครับ จริงตัวแพลตฟอร์มเนี้ยไม่มีค่าใช้จ่ายในการใช้บริการหมายความว่าสตาร์ทอัพที่อยากจะเอาข้อมูลตัวเองขึ้นมาเนี่ยสามารถเข้าไปในเว็บไซต์นะครับไทย search Google เลยนะครับ Thai Startup Directory ก็จะขึ้นเลย แล้วพอเข้าไปเนี่ยก็สามารถไปกรอกข้อมูล แล้วก็จะมีทางสมาคมเนี่ยช่วยกันพูฟว่าเป็นสตาร์ทอัพจริงหรือเปล่าใน step ที่1นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยคนที่อยากจะเข้ามาเอาข้อมูลเนี้ยไปใช้ในเชิงที่เอาไปเป็นเหมือนแคตตาล็อกเนาะในการดูว่าจะเลือกใช้บริการสตาร์ทอัพหรือว่าหน่วยงานต่างๆ ที่จะดูเรื่องจะลงทุนไหมยังไงไหมก็จะใช้ฐานข้อมูลนี้ในการประกอบการตัดสินใจได้ และในอนาคตอย่างที่บอกครับ เราจะเริ่มเอาฐานข้อมูลนี้ไปเชื่อมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อให้เกิดการใช้งานอย่างเป็นประโยชน์กับหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งสตาร์ทอัพเราเนี่ยได้มีประโยชน์ในการมาลงข้อมูลด้วยครับผม ครับสามารถดาวน์โหลดแล้วก็สามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ เข้า Google เลยครับ Thai Startup Directory นะครับพิมพ์เข้าไปแล้วเดี๋ยวขึ้นเลยนะครับ อันนี้ครับสามารถไป ไม่ต้องดาวน์โหลดฮะเข้าไปกรอกข้อมูลอยู่บนเว็บไซต์ได้เลย ใช้ได้ง่ายๆครับ